ไปกลางวันไง ก็เหมือนไปกินในนั่นอ่ะออคโตพุสอ่ะ
แพขวัญใจบางขุนเทียน
เคยไปกินแถวอะไรอะเตาถ่านอะไรราชบุรีเลย
19 ตุลาคม 2568 วันเกิดลูกชาย
ไอ้พันไลโรงแรมพันระยะ
อายุครบ 31 ปี
อาหารเกรดหนึ่ง กินดูบรรยากาศก็ไงเหมือนกัน
อันนั้นเขาหรู
อันนี้ไม่รู้
เคยไปกินเหรอเคยไป เออเคยนี่หว่า
ก็เคยไง
เคยไปกับยะแหละ
เออ
พ่อไปงานศพพ่อก็ไปกิน
เออ ก็พ่อไปกินมาก่อนปะ
เออ พ่อไปกับพวกมีระดับเขาต้องกินแบบนั้น
เออ
ทุกทีหลอกต้องกินหรูๆไม่เห็นเนี่ยไปเจอนี่หลอกไม่เห็นเนี่ย
ก็ไม่รู้ก็ร้านอาหารทั่วไป
ไม่มีฮะในราชบุรีร้านนั้นหรูที่สุดบางแพ
ก็หรูได้แค่นั้น
โอ้ไม่มีฮะ
ก็ในเมืองก็จะเป็นร้านอาหารแบบนั้นไง
ไม่มีร้านไหนทำได้ขนาดนั้นนะ
ไม่ใช่พ่อกับพ่อไม่ใช่สไตล์พ่อกับแม่กินไงพ่อกับแม่กินต้องกินอย่างนี้นี่
เนี่ยอย่างเงี้ยสไตล์พ่อแม่
เออ หลังนะ
กลางแม่น้ำเลย
เออ
2,500 สองคน แล้วก็เพิ่มคนละ500
เธอสองคนชอบเที่ยวแบบนี้
ไม่มีแขกกันละ
นี่เนี่ย ดูปลาดูปลาน้ำน้ำ นี่น้ำน้ำน้ำ
นี่เห็นว่ามีน้ำด้วย สุดยอดเลยเนี่ย หอยแครงต้องแบบนี้ไม่แห้งแบบร้านรีโว หมูนิ่มไง
พริกเกลือ พริกเกลือไงไง
หมูนิ่มผัดพริกเกลือ
เออเขาเป็นสไตล์นี้แบบพริกแห้งไม่ใช่พริกสด
เออ
เพราะถ้าเกิดเกสรจะเป็นพริกสด
อีกสูตรหนึ่งก็เอาพริกสดไปผัดแล้วมาราด คนละสูตร ไปย้าย เสร็จยัง เฮ้ยลืมอะไรป่ะน่ะ
ไม่ไปทิ้งไง โอ้นี่ไง
นั่งได้ปะเนี่ย
ได้ ก็เราไม่เอาที่เสิร์ฟน้ำไง
เดี๋ยวหนูเอาเก้าอี้เอาเก้าอี้ตัวนั้น
ได้
จานให้พ่อข้าวร้อน
ฮะ
เอาจานมาพ่อเราอ่ะข้าวร้อน
ข้าว ก็เดี๋ยวเขาหยิบให้
โอ้ยใช้
เอามา เออ นี่แค่นี้ก็เห็นคลองแล้ว
ขอให้ได้เห็นคลองไว้
โอ้โหถ้าไม่เห็นคลองกินครัวยุพินแล้ว
เออนี่ พอได้กิน